ผมไปงานไม่ได้ นกครับหนึ่งสอง
ได้วันละ สามสิบ นาที และในหนึ่งสัปดาห์ต้องให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที เพื่อตัวคุณเอง
โดยมีการเชิญชวนเยาวชน นักเรียนนักศึกษา ตลอดจนประชาชนทั่วไปนะครับ ส่งคลิปสั้นเข้าประกวดผ่าน TikTok แพลตฟอร์มยอดนิยมแล้วนะครับ ขยับร่างกายกันหรือยังฮะซึ่งแน่นอนนะฮะวันนี้หลายท่านที่อาจจะนั่งฟังเสวนาหรือว่านั่งร่วมงานในการที่จะมอบ เอาละครับและในลำดับนี้นะครับผมผมขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการมอบรางวัลนะครับ แต่ว่าลำดับแรกเลยนะฮะเราจะขออนุญาตนะครับเรียน
มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ท่านรองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ประธานสมาพันธ์ชมรมเดิน ตามที่สมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย ได้ร่วมกับสสส ในการสนับสนุนการสร้างการรับรู้ให้เด็กและเยาวชนไทย รู้เท่าทันบุหรี่ประกวดคลิปสั้น Healthy Hero รู้เท่าทันบุหรี่ไฟฟ้า และป้องกัน NCD ผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ซึ่งเป็นการใช้กลยุทธ์สื่อสารและมหาวิทยาลัยขอนแก่น มากกว่า หกพัน คน เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนนิสิตนักศึกษา ได้ให้ความสนใจเข้าได้รับความสนใจ มีผู้สมัครเข้าร่วมประกวดคลิปสั้นเป็นจำนวนมาก และมีผู้เข้าร่วมโครงการมากกว่า หนึ่งร้อย คน ทั้งประเภทเดี่ยวและประเภททีม การที่ได้เกิดแรงขับเคลื่อนและเกิดกระแสในวงกว้างในการรับรู้และความเข้าใจถึงอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า และการเพิ่มกิจกรรมทางกาย ลดอัตราภาวะ
ได้มาพูดคุยกันเรื่องของพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่า อายุค่าเฉลี่ยของคนไทยนะครับวันนี้เนี่ย เจ็ดสิบ ปีนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็ละเอียดเนี่ยว่าทำไมผู้ชายไทยเนี่ยถึงอายุสั้นกว่าผู้หญิงถึง แปด ปี ปรากฏว่ามันมีปัจจัยทำลายสุขภาพเยอะครับ ที่เราสามารถคำนวณได้ก็คือว่า เกิดในผู้ชายคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงนี่มีแค่ สามแสน ปีเองที่หายไป อันนี้คำนวณยังไงนะครับ คืออย่างนี้สมมุติว่าผู้ชายเนี่ยไปตายอายุ สี่สิบ สามสิบ กว่าปี แทนที่เขาอยู่ถึง เจ็ดสิบ ปีหรือ แปดสิบ ปี นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เราเห็นเลยครับว่าวันนี้บุหรี่ไฟฟ้านะครับได้โจมตีเข้าหญิงไทยเนี่ยเยาวชนหญิงผู้หญิงนะครับ ก็มีสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยาวชนชายเนี่ยมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเป็นชายไทยเนี่ยสูบ สามสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ และผู้หญิงไทยสูบแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับ ทั้งหมดนี้จะชี้ให้เห็นครับว่าถ้าบุหรี่ไฟฟ้าล่าเหยื่อไทยเนี่ยก็จะสูบบุหรี่เท่ากับผู้ชายไทย และอายุค่าเฉลี่ยของผู้หญิงไทยจาก เจ็ดสิบแปด อาจจะลดลงเหลือ เจ็ดสิบ เท่าว่าส่งผลระยะยาว อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคืออย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้สังคมไทยก้าวพลังของการเสพติดของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับสูงมากครับ มีเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่นะฮะ มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันน่าจะดีนะ ถ้าเราเศร้าเหงา แล้วเราก็สูบบุหรี่เข้าไป จริงๆแล้วเรากำลังเล่นกับ วิวัฒนาการของมนุษย์ครับ วิวัฒ
นะฮะขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ ดูคลิปของเขานะฮะ มีเพลงเท่ๆด้วยนะฮะน้องณภัทรเครือคล้ายและน้องณัฐนกรอาณัฐกรรุ่งสุภกิจประเภททีมนะฮะ เราขอเสียงปรบมือให้กับน้องทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ผลงานในสุดยอดเลยนะฮะผลงานขึ้นหน้าจอให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับ แหมมีผลต่อตัวเองและคนรอบข้างนะครับแล้วเอาคลิปคลิปนี้นะครับเรียกว่ามีทั้งความ create และสร้างสรรค์ในการสร้างคลิปนะครับ เรียนเชิญน้องธนบดีช่วยนุสนนะครับแล้วก็น้องแม็กอิมโมเนตนะครับแหมขึ้นรับรางวัลนะฮะ ในคลิปเราจะเห็นนะฮะว่ามีการประกาศตัวออกมาเลยว่าวัยรุ่นไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าและมีการเตือนเพื่อนๆวัยรุ่นและเยาวชนด้วยกันนะครับ น้องบอกแรงบันดาลใจมาจากเรื่องของเนี่ยฮะรณรงค์ไม่เอาบุหรี่มวนก่อนแล้วก็มาสู่รณรงค์ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับแสดงความยินดีด้วยกับน้องทั้งสองคนนะครับยินดีเพศเดี่ยวขอเรียนเชิญคุณธนวัฒน์จงใจงามขึ้นรับรางวัลได้เลยนะฮะน้องธนวัฒน์นะครับ ดูคลิปน่าสนใจมากนะนี่เอาช้างมาเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะ บอกถ้าเรากินถ้าเรานอนกินนอนกินนอนแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะเป็นแบบเด็กชายบ่อซับนะฮะเด็กชายบ่อซับคือช้างเมื่อกี้ก็จะมาให้ความรู้ทำไมเราต้องหยุดทั้งกินแล้วก็นอนให้เพียงพอเท่านั้นเองนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับกับน้องธนวัฒน์นะครับใน TikTok บอกพลอย Family นะฮะเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับเลขหนึ่งคลิปสิฮะ แหมมือหนักจริงๆปรุงก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลใส่ทุกอย่างแบบโอ้โหหนักมากนะฮะสหวานมันเค็มไปหมดเลยนะฮะนี่ถ้า เราไม่งดกินแบบนี้ระวังสุขภาพของท่านด้วยนะครับแสดงความยินดีด้วยกับทุกรางวัลตรงนี้สำหรับรางวัลดาวรุ่งทั้งสองประเภทนะครับขอบคุณนะดรนายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะได้รับคะแนนการกดถูกใจถึง หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนนะฮะเป็นการประกวดประเภทเดี่ยวนะครับ
เอ็นซี ดีไม่ใช่โรคติดต่อเรื้อรังนะครับไม่ติดต่อเรื้อรังนี่หมายความว่ายังไงหมายความว่า
ดังนั้นนะคุณภาคินผู้จำกัดผู้กำจัดนะฮะซึ่งเป็นคน create คลิปนะครับก็ได้รับรางวัลมีท่านผู้รับรางวัลแทนนะครับคลิปแบบให้ความรู้จริงจังเลยนะฮะ
มันไม่สามารถจะแพร่กระจาย
และรางวัล Popular Vote อันดับสอง เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย คะแนนเป็นการประกวดประเภทเดี่ยวนะฮะเชิญคุณธวัชชัยตะโกนนอกขึ้นรับรางวัลนะครับ นี่ออกไปวิ่งด้วยกันวิ่งให้ไกลวิ่งต้านโรคนะออกไปวิ่งด้วยกันก่อนจะสายเกินไปเริ่มที่ตัวเราในคลิปบอกไว้แบบนี้ยินดีด้วยนะครับ เอาละครับถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อย คะแนนนะยินดีด้วยนะฮะเป็นการประกวดประเภทเดี่ยวนะโดยคุณจิดาภาเข็มเพชรนั่นเองนะครับนี่มีแอนิเมชันประกอบเรามีคำตอบภายในคลิปนี้คลิปเดียวนะฮะ เราจะห่างไกลโรคเอ็นบอกว่าหยุดทำร้ายคนที่คุณรักก่อนจะสายเกินไป แค่ไม่ทำร้ายก็พอนะฮะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วก็ตรงกลุ่มเป้าหมายเลย HEALTHYHERO ได้รับคะแนนการกดถูกใจถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อย คะแนนนี่มีนักแสดงตัวน้อยของเราอยู่ด้วยนะในคลิปนะ ยินดีด้วยนะครับนี่เป็นการประกวดประเภทเดี่ยวนะคุณปากามาศยิ้มตระกูลกับสุดหล่อของเราเอามองกล้องเลยลูก มายืนตรงกลางหน่อยไหมครับยืนตรงกลางหน่อยไหมยืนข้างคุณหมอหน่อยครับมา มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับ นี่ ถอยถอยขาเหรอฮะ ถอยขาหรือขยับร่างกายน้องบอกยืนนานต้องขยับร่างกายหน่อยนะฮะ สีเอี่ยมอนุสรณ์นะเรียนเชิญทั้งน้องปรางทิยากิติยานนท์แล้วก็อาจารย์สิริพรรอดเรืองนะฮะแม่ในคลิปนี้จะมีหลากหลายอารมณ์มากเลยทั้งการให้ความอะไรต่างๆแล้วก็มีตัวอย่างให้เห็นถึงอันตรายด้วยเราขอเสียงปรบมือให้กับทุกรางวัลเลยนะฮะ ยอดเยี่ยมมากนะครับคลิปเหล่านี้ได้รับการ
คุณทุกคนนะครับน้องๆทุกคน ที่ได้ร่วมกันนะฮะ ทำคลิปนะหรือเวลาเนี่ยสามในสี่เนี่ยตายจากโรค NCD นะครับ ซึ่งประกอบด้วย โรคหัวใจหลอดเลือดนะครับ
นิ้วหน่อยฮะยกนิ้วโป้งสุดยอดเลยนะครับ นี่แหละครับเราสุขภาพดีเรายิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะทั้งสุขภาพก็เป็นการบ่งบอกนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยยกนิ้วนะฮะข้างบนครับอาจารย์ทุกท่านครับผมขอทำท่าแบบนี้นะ เราไม่เอานะฮะไม่เอาบุหรี่ อย่าลืมนะครับทำคลิปต่อเนื่องก็ได้นะครับเพราะว่านอกจากเรามีการประกวดและกิจกรรมครั้งนี้แล้วเรายังร่วมกันในการที่จะ สร้างสุขภาวะและทำให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรง
พื้นฐานความรู้ของ ของของประชากรครับแล้วก็ ผมทำงานรณรงค์ไม่สูบบุหรี่มา สี่สิบ ปีเนี่ยก็มีความรู้มาอย่างนะฮะมันเกิดขึ้นตั้งแต่วัยรุ่น
ครับ
นะครับในในอเมริกาเนี่ยเขาเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยงหก หกอย่างนะครับอันที่หนึ่งก็คือ ยากับยาเสพติด อันที่สามเรื่องการออกกำลังกาย
ครับ
นะครับอันที่สี่นี่เรื่องโภชนาการ อันที่ห้าเรื่อง ความประมาทที่จะเกิดมากนะครับในการที่จะไปสื่อสารกับเด็กนักเรียนเขาเพื่อนเพื่อนในวัยเดียวกันของเขาเองนะครับที่จะเกิดความเข้าใจ
ครับ
ในเรื่องของพฤติกรรมที่จะ
ได้ทำสิ่งดีๆนะครับผมเห็นคลิปที่น้องทำกัน แล้วก็ดีใจนะครับจริงสิ่งสำคัญเนี่ยเวลาเราทำสิ่งดีให้คนอื่นเนี่ยมันมันจะได้รับความสุขนะแล้วก็อันนี้แหละครับมันจะทำให้น้องๆนะครับแล้วก็พูดถึง ทุกคนนะครับที่ที่มาทำคลิปตรงนี้นะครับได้ทำต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้เห็นคนอื่นมีความสุขนะครับในการที่ไปแชร์เรื่องดีๆต่างๆมันมันจะไม่ใช่สอนเด็กเฉพาะเรื่องเนื้อหาแต่มันสอนให้เด็กรู้จักมองคนอื่นอยากให้คนอื่นอยากเห็นคนอื่นมีความสุข
ครับ
ตรงนี้มันก็จะช่วยสร้างสังคมที่ดีด้วยสิ่งดีเยอะเพราะว่าจริงๆมันอยู่ในวิวัฒนาการของมนุษย์ครับที่มนุษย์วานรเนี่ยที่ที่จะอยู่รอดได้เนี่ยจะต้องกินหวานมันเค็ม
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่ามันก็เลยธรรมชาติเลยให้รางวัล
Talent จริงๆนะครับ อย่างที่อาจารย์พงเทพบอกเลยก็คือ อยากให้เราทุกคนช่วยกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนผมเห็นเลยว่าทุกคนมีศักยภาพที่ดีมากๆ ที่จะช่วยพัฒนาประเทศของเราพัฒนา
ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เริ่มแรกของผมก็คือ พวกผมในกลุ่มก็คือเกิดตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่ ถึง สองห้าสี่เจ็ด
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นนะครับจะมีโฆษณาของสสสคลิปหนึ่งที่มีคลิปดังมากก็คือคุณทำร้ายฉันทำไม
อ่า
เลยเรา
ปลายเท้าขึ้นลงและสลับเป็นยกส้นเท้าทั้งสองข้างขึ้นลง ท่าที่สิบเอ็ดยกขาทั้งสองข้างกาและทุกท่าควรทำต่อเนื่องกันครั้งละสิบนาที สะสมให้ได้วันละสามสิบนาที
เรื่องของการรู้เท่าทันโทษและก็พิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงโรคไม่ติดต่อ NCD ด้วยนะครับโดย
เป็นยังไงมาครับผลตอบรับ
ครับก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากนะครับเพราะว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยระบาดในเด็กและเยาวชนนะครับ แล้วก็สื่อธรรมดานะที่เราทำกันเนี่ยก็จะอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับ เด็กเยาวชนโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นการใช้คลิปสั้นๆคลิปวิดีโอนะครับ TikTok ก็ดีอะไรเนี่ยนะครับ โดยโดยเฉพาะทำโดยเยาวชนด้วยเนี่ย จะสามารถสื่อไปถึงกลุ่มเยาวชนด้วยกันนะฮะได้ดีกว่าสื่อมาตรฐานนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องรีบทำแล้วก็ต้องทำให้เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าจากการสำรวจเราพบว่า เด็กนักเรียนมัธยมทั่วประเทศเนี่ยนะหนึ่งในสามเนี่ยมีไม่มีความรู้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าหรือเข้าใจผิดนะครับซึ่งตรงนี้อันตรายเพราะว่าการไม่รู้หรือการเข้าใจผิดเนี่ยทำให้เขาเข้าไปทดลองสูบบุหรี่ไฟฟ้านะแล้วก็ทดลองไม่นานก็จะเกิดการติดบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นนะฮะแล้วก็ติดแล้วเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนิโคตินมันติดหนักกว่า นิโคตินในบุหรี่มวนนะครับเนื่องจากเขาลงไปสูบที่อายุอย่างน้อยนะฮะแล้วก็ได้นิโคตินเยอะ จากการที่มันหอมนะฮะมันไม่ระคายคอจากนิโคตินสังเคราะห์เนี่ย เขาก็สูบไม่ได้ สูบได้ตลอดเวลานะไม่ต้องจุดไม่ต้องเก็บนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่มีในเด็กเนี่ย มากกว่าบุหรี่มวนที่มีในเด็กด้วยครับนะเพราะฉะนั้นโครงการนี้นะฮะก็อยากจะให้สสเนี่ยได้สนับสนุนแล้วก็อย่างที่คุณหมอพงเทพได้พูดไปแล้วเนี่ยฮะเครือข่ายก็นำไปขยายผลต่อนะครับให้ให้มากที่สุดมันเป็นคล้ายๆสงครามแย่งชิงลูกหลานนะฮะกับบริษัทบุหรี่นะครับเพราะว่าฝ่ายธุรกิจเนี่ย เขาก็ใช้อินฟลูเอนเซอร์นะครับ ซึ่งซึ่งเราเนี่ย <laughs> เราก็ไม่ได้มี เงินทองงบประมาณที่จะไปใช้นะเราต้องทำด้วยด้วยพวกเรากันเองนำจิตอาสาที่จะช่วยกันทำ มีนวัตกรรม คลิป TikTok นะเพื่อรณรงค์ให้เด็กๆด้วยกันหรือผู้ปกครองนะครูได้รู้ถึงพิษภัยของการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กครับ
อยากให้คุณหมอไพโรจน์ชวนไปวิ่งที่เชียงรายค่ะ เชียงใหม่
จริงไหม
เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่ขอโทษค่ะ
ครับสำหรับการจัดกิจกรรมงานวิ่งนะครับก็เพื่อจะรณรงค์ให้รู้เท่าทันเรื่องพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าจะจัดขึ้นนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับก็สามารถที่จะติดตามเข้าไปได้นะครับที่ในเพจ Facebook อ่าวิ่ง HEALTHYHERO นะครับวิ่งต้านบุหรี่ไฟฟ้าห่างไกล NCD นะครับก็เชิญชวนเข้าไปร่วมวิ่งด้วยกันครับ
ครับเดี๋ยวผมเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับก็อยากจะให้ข้อมูลนะครับว่าทุกวันนี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็มีอายุค่าเฉลี่ยนะครับในผู้ชายเนี่ยเจ็ดสิบปีผู้หญิงเจ็ดสิบแปดปีนะครับซึ่งก็ห่างกันถึงแปดปีโดยที่สิ่งที่ทำให้คนไทยอายุสั้นและทำให้ผู้ชายไทยเนี่ยอายุต่ำกว่าผู้หญิงถึงแปดปีเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับเพราะทำให้แต่ละปีเนี่ยมีคนที่ต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควรและชีวิตเขาสูญหายไปทั้งจากความพิการและการตายด้วยเนี่ยถึง สามจุดห้า ล้านปีต่อปีหมายความว่าถ้าเขาต้องตายอายุ สามสิบ สี่สิบ ก่อนวัยเนี่ยแล้วบวกสะสมกันเนี่ยรวมถึง สามจุดห้า ล้านปีเลยนะครับทีนี้ส่วนตรงนี้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามจุดสอง ล้านปีเนี่ยเป็นผู้ชายครับ แล้วที่เหลือ สามแสน ปีเองเป็นผู้หญิงแต่วันนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทำให้เยาวชนผู้หญิงนะครับสูบเข้าไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในขณะที่เดิมเนี่ยผู้หญิงไทยสูบแค่ หนึ่งจุดสาม เปอร์เซ็นต์ และผู้ชายเนี่ยเยาวชนชายเนี่ยสูบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือว่าถ้ากลุ่มตรงนี้นะครับแล้วเด็กทุกคนเนี่ยเข้าไปติดบุหรี่ไฟฟ้าอาจจะมากขึ้นกว่านี้แล้วก็ไปเรื่อยๆแปลว่าในวันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงไทยจะสูบบุหรี่ไฟฟ้าเข้าใกล้ กับผู้ชายนะครับซึ่งจะส่งผลให้อายุค่าเฉลี่ยของผู้หญิงกับผู้ชายเข้าใกล้กันคือต่ำเหมือนกันครับก็คืออาจจะเจ็ดสิบกว่าปีนะครับเจ็ดสิบต้นๆนะครับแทนที่จะเป็นเจ็ดสิบแปดอันนี้จะส่งผลให้คุณภาพชีวิตและการป่วยและค่าใช้จ่ายการรักษาเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับโดยที่คำถามคือว่าทำไมบุหรี่เนี่ยถึงส่งผลต่ออายุค่าเฉลี่ยและเกิดการตายสูงนะครับเพราะบุหรี่เนี่ยทำทั้งเกิดเป็นสารก่อมะเร็งบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าในหนูทดลองนะครับทำให้เป็นมะเร็งถึง ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือบุหรี่ไปทำลายเส้น